สถานการณ์ในสมัยที่พระเยซูคริสต์เจ้าออกเทศนาสั่งสอนนั้นเป็นสถานการณ์ที่ชนชาติยิวชนชาติของพระองค์เองเนี่ยตกเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดิโรมันเพราะฉะนั้นในชีวิตของชาวยิวก็เห็นแต่สงครามความวุ่นวายการแข่งแย่งชิงดีกันเห็นขบวนม้าศึกที่วิ่งที่เข็นฆ่าเลือดนองแผ่นดินนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่พระเยซูคริสต์เจ้าออกเทศนาสั่งสอนภาพจำของชาวยิวก็คือภาพของสงครามภาพของผู้นำที่ขี่ม้าถือดาบเข็นฆ่ายึดเอาเมืองที่อ่อนแอไปเป็นเมืองขึ้นของตัวเองวันนี้ภาพตัดออกมาในพระวรสารบทแรกที่คุณพ่ออ่านที่หน้าวัดนั้นเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ขี่ลาพี่น้องฟังดีๆนะทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าจึงขี่ลาพระเยซูคริสต์เจ้าขี่ลาเพราะว่าพระองค์ต้องการจะบอกว่าในอดีตบรรดากษัตริย์ขี่ม้าแล้วก็ทำศึกสงครามเข็นฆ่าหาความสงบและสันติสุขไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้พระองค์ต้องการให้ภาพลักษณ์ของผู้นำในสังคมว่าจะต้องเป็นผู้นำที่ไม่ใช่นำการกดขี่ข่มเหงแต่จะต้องเป็นผู้นำที่นำสันติสุขม้า เป็นสัตว์ที่ใช้ในเวลาศึกสงครามแต่ลาเป็นสัตว์ที่กษัตริย์ใช้ในเวลาที่บ้านเมืองมีความสงบสุขในอดีตกษัตริย์ขี่ม้าแล้วก็ทำสงครามนำความทุกข์ร้อนมาให้กับสังคมแต่ในวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงลาพระองค์ต้องการจะบอกว่าผู้นำจะต้องเป็นผู้นำแบบพระเยซูคริสต์เจ้าก็คือผู้นำที่สร้างสันติสุขในภาษาของศาสนาคริสต์ใช้คำว่าสันติราชาก็คือราชาผู้ที่นำมาซึ่งสันติสุขตลอดพระทรมานขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าในวันนี้เราเห็นตัวอย่างของพระเยซูคริสต์เจ้าผู้เป็นพระราชาแห่งสันติสุขตรงไหนบ้างพี่น้องหนึ่งแม้พระองค์จะรู้ว่าศิษย์ของพระองค์คนหนึ่งชื่อยูดาสเนี่ยจะทรยศต่อพระองค์พระองค์ก็ยังเอาขนมปังจิ้มลงในถ้วยเหล้าองุ่น แล้วก็ส่งให้เขา เห็นไหมรู้ว่ายูดาสเนี่ยจะทรยศเป็นเราทำใจได้ไหมขนาดนั่งกินข้าวใกล้ๆเรายังไม่อยากนั่งกินด้วยเลยใช่ไหมถ้าเราจะรู้ว่าคนนี้จะทรยศต่อเราแต่พระเยซูคริสต์เจ้านอกจากจะนั่งกินข้าวติดกับเขาแล้วยังเอาขนมปังจิ้มเหล้าองุ่นแล้วก็ส่งให้ยูดาสเห็นไหมพระองค์ไม่ได้ตอบโต้ความชั่วด้วยความชั่วแต่พระองค์ตอบโต้ความชั่วด้วยความดีประการต่อมาเราเห็นตรงไหนอีก โอ้คุณพ่อฟังแล้วคุณพ่อประทับใจนะตอนที่ยูดาสพาทหารมาจับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเปโตรซึ่งอยู่ที่นั่นชักดาบออกฟันคนที่จะเข้ามาจับกุมองค์พระเยซูคริสต์เจ้าโดนใบหูขาดถ้าเราเป็นคนที่เป็นคนที่มีความเครียดแค้นว่าโอ้ยสะใจสะใจใช่ไหมอย่าให้โดนแค่หูเลยน่าจะโดนถึงคอเลยนะพระเยซูคริสต์เจ้าทำยังไงพระเยซูคริสต์เจ้าปรามปรามเปโตรเปโตรเอาดาบเข้าฝักเสียคนที่ใช้ดาบคนนั้นจะตายเพราะดาบเห็นไหมอย่าตอบโต้ความชั่วด้วยความชั่วแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าทำยังไงพี่น้องพระเยซูเจ้าก้มลงที่พื้นแล้วก็หยิบใบหูที่ถูกฟันจนขาดนั้นแล้วก็เอามาต่อให้หายดังเดิมโอ้โหดูสิพี่น้องช็อตแต่ละช็อตพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตอบแทนความชั่วด้วยความดีแล้วก็ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์พระองค์พูดประโยคคลาสสิกเลยนะพี่น้องฟังดีๆแล้วเอาไปปฏิบัติมหาบุรุษแห่งความรักก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์ประโยคสุดท้ายที่พระองค์พูดคืออะไร ข้าแต่พระบิดาเจ้าโปรดอภัยความผิดให้แก่คนเหล่านี้เถิดเพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรโอ้โหตัวเองจะตายนะ ถูกเขาทุบตีให้แบกกางเขนถมน้ำลายลดเอามงกุฎน้ำมาสวมให้แล้วก็ตึงบนไม้กางเขนกล่าวคำสบประมาททุกอย่างที่คนที่เกลียดชังเขาจะทำได้ที่คนอิจฉาจะทำได้ทำทุกอย่างกับพระเยซูคริสต์เจ้าให้สะใจแต่แทนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะโกรธจะเอาคืนจะกล่าวคำโต้ตอบแบบเจ็บแสบแต่พระเยซูคริสต์เจ้ากลับบอกว่าข้าแต่พระบิดาเจ้า โปรดอภัยความผิดให้คนเหล่านี้เถิดเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร เพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องกษัตริย์ปกติในยามสงครามจะทรงม้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าวันนี้ทรงลาเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มเพราะว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ที่นำสันติเราจะเป็นผู้สามารถนำสันติได้เอาสั้นๆเลยพี่น้องก็คือตอบแทนความชั่วด้วยความดีให้อภัยและภาวนาให้กับคนที่ทำร้ายเรา ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน